การจัดการการดื้อยาต้านจุลชีพอย่างบูรณาการในโรงพยาบาล IAM Integrated เอ เอ็ม อาร์ Management in Hospital คือกรอบการทำงานระดับโรงพยาบาลในการแก้ปัญหาการดื้อยาต้านจุลชีพอย่างบูรณาการ เป็นกิจกรรมภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ สาม ของแผนยุทธศาสตร์การจัดการการดื้อยาต้านจุลชีพประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อลดการป่วยจากเชื้อดื้อยา ทำไมต้องมี IAM กรอบการทำงาน IAM มีความสำคัญ เพราะเชื้อดื้อยาหรือ Antimicrobial Resistance หรือ เอ เอ็ม อาร์ ในโรงพยาบาลเป็นปัญหาสำคัญที่หน่วยใดหน่วยหนึ่งในโรงพยาบาลไม่สามารถแก้ไขได้โดยลำพัง การแก้ปัญหาต้องการการทำงานร่วมกันแบบบูรณาการ ทั้งฝ่ายผู้สั่งใช้ยาต้านจุลชีพ ฝ่ายควบคุมการติดเชื้อ ฝ่ายห้องปฏิบัติการและระบาดวิทยา และที่สำคัญคือ ฝ่ายบริหารของโรงพยาบาล ภายใต้หลักการสำคัญ สาม ประการ ประการแรกคือ มีนโยบายบูรณาการทุกฝ่ายภายในโรงพยาบาล โดยถือว่าเชื้อดื้อยาเป็นปัญหาระดับโรงพยาบาลที่ทุกฝ่ายต้องทำงานร่วมกันเป็นทีม และมีกลไกการจัดการที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ ประการที่สอง คือ ภาวะผู้นำ ซึ่งสำคัญต่อการแก้ปัญหาเชื้อดื้อยาอย่างเป็นระบบ ต้องเป็น Organization Leadership โดยผู้บริหารโรงพยาบาลจะต้องให้ความสำคัญอย่างมาก ประการที่สาม คือ การตั้งเป้าหมายของโรงพยาบาลที่ทุกฝ่ายต้องการบรรลุเป้าหมายร่วมกัน เช่น เพื่อลดการป่วยจากการติดเชื้อดื้อยา หรือลดการสั่งใช้ยาต้านจุลชีพที่ไม่เหมาะสม เป็นต้น IAM ประกอบด้วย สี่ องค์ประกอบ หนึ่ง Governance Mechanism หรือกลไกการบริบาลระบบ เปรียบเสมือนศูนย์บัญชาการในการกำหนดนโยบายติดตาม และกำกับทิศ เพื่อแก้ไขปัญหา เอ เอ็ม อาร์ ของโรงพยาบาล โดยอาศัยข้อมูลของโรงพยาบาล เช่น สถานการณ์การระบาดของเชื้อดื้อยาในแผนกต่างๆ ประสิทธิภาพของการป้องกัน และควบคุมเชื้อดื้อยา และอัตราการใช้ยาต้านจุลชีพ เป็นต้น ผู้บริหารระดับสูงของโรงพยาบาล และแพทย์ที่ได้รับมอบหมาย มีบทบาทสำคัญในกลไกการบริบาลระบบนี้ สอง เอ เอ็ม อาร์ Surveillance หรือการเฝ้าระวังเชื้อดื้อยา แบ่งเป็นสองชนิด ชนิดแรก คือการเฝ้าระวังเชื้อดื้อยาทางห้องปฏิบัติการ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการใช้ยาต้านจุลชีพอย่างเหมาะสม หรืองาน Antimicrobial Stewardship เพราะทำให้ได้ข้อมูล เช่น Antibiogram และความไวของเชื้อต่อยา ซึ่งช่วยให้แพทย์เลือกใช้ยาต้านจุลชีพได้อย่างเหมาะสม นักเทคนิคการแพทย์ นักจุลชีววิทยา และเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการทางจุลชีววิทยา มีบทบาทสำคัญในการเฝ้าระวังประเภทนี้ ชนิดที่สองคือ การเฝ้าระวังเชื้อดื้อยาทางระบาดวิทยา เช่น การเฝ้าระวังผู้ป่วยติดเชื้อดื้อยา การเฝ้าระวังแบบค้นหาผู้ป่วย และการเฝ้าระวังผู้ป่วยติดเชื้อดื้อยาที่สำคัญ เหล่านี้เป็นประโยชน์ต่องานควบคุมและป้องกันการติดเชื้อ เพราะช่วยให้พบผู้ป่วยที่ติดเชื้อดื้อยาเร็วขึ้น จึงป้องกันการระบาดได้อย่างทันท่วงที เจ้าหน้าที่ระบาดวิทยา พยาบาลควบคุมโรคติดเชื้อ และเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการทางจุลชีววิทยา มีบทบาทสำคัญในการเฝ้าระวังประเภทนี้ สาม การป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล หรืองาน ไอ พี ซี มีวัตถุประสงค์หลักคือ เพื่อป้องกันและลดการแพร่กระจายเชื้อดื้อยา ทั้งนี้มาตรการ ไอ พี ซี มีหลายด้าน เช่น Hand Hygiene การทำ Contact Isolation Precaution การเฝ้าระวังแบบ Active Surveillance เป็นต้น ดังนั้น การจะเลือกใช้มาตรการใด ควรนำข้อมูลสถานการณ์เชิงระบาดของเชื้อดื้อยาในโรงพยาบาล มาประกอบการพิจารณา แพทย์ พยาบาล และบุคลากรทุกคนที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย มีบทบาทสำคัญในงานด้านนี้ สี่ Antimicrobial Stewardship คือการควบคุมกำกับดูแลการใช้ยาต้านจุลชีพอย่างเหมาะสม ลดโอกาสและความเสี่ยงต่อการเกิดเชื้อดื้อยา ข้อมูลที่จำเป็นในการวางระบบ Antimicrobial Stewardship ของโรงพยาบาล ได้แก่ ปริมาณการใช้ยาต้านจุลชีพของโรงพยาบาล ความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการใช้ยาและเชื้อดื้อยา และอัตราการสั่งใช้ยาต้านจุลชีพอย่างเหมาะสมในระดับโรงพยาบาลหรือรายบุคคล เภสัชกร และแพทย์ผู้สั่งใช้ยามีบทบาทสำคัญในงานด้านนี้ คณะกรรมการนโยบายการดื้อยาต้านจุลชีพแห่งชาติ เห็นชอบให้มีการนำระบบ ไอ เอ เอ็ม ไปประยุกต์ใช้ในโรงพยาบาลรัฐ และโรงพยาบาลเอกชน เพื่อให้ทุกภาคส่วนร่วมกันทำให้อัตราการป่วยจากเชื้อดื้อยาของประเทศลดลง การดำเนินงาน ไอ เอ เอ็ม ต้องอาศัยมุมมองทางความคิดใหม่ ที่ปัญหา เอ เอ็ม อาร์ ในโรงพยาบาลต้องถูกยกระดับขึ้นมาเป็นงานระดับนโยบายของโรงพยาบาล เช่นเดียวกับการแก้ปัญหา เอ เอ็ม อาร์ ในระดับประเทศและระดับโลก นอกจากนี้ควรตระหนักว่าการแก้ปัญหา เอ เอ็ม อาร์ ไม่ได้เป็นงานที่ก่อให้เกิดรายจ่าย แต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะหากจัดการ เอ เอ็ม อาร์ ได้ จะเป็นการลดต้นทุนแฝงในการรักษาโรคอื่นๆ และช่วยลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยโดยไม่จำเป็นลงได้ สุดท้ายเราต้องไม่จำนนต่อปัญหา เพราะ เอ เอ็ม อาร์ เป็นปัญหาที่จัดการได้ เพียงแต่เราต้องใช้มุมมองที่แตกต่างจากเดิม จึงนำไปสู่วิธีแก้ปัญหาที่ต่างจากเดิม มาร่วมกันขับเคลื่อนระบบ ไอ เอ เอ็ม เพื่อแก้ปัญหา เอ เอ็ม อาร์ ในโรงพยาบาลอย่างยั่งยืน